ไทยเราไม่ใช่หนึ่งเดียวที่สามารถส่งทุเรียนเข้าจีนได้ วันนี้เราก็เห็นเองแล้วว่าเวียดนามก็มีฤดูกาลค่อนข้างตรงกับภาคใต้ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องวางแผนในเรื่องของการผลิตการตลาด นอกจากที่มองในภาพรวมแค่ประเทศไทยแล้ว วันนี้เราต้องมองไปภาพของทุเรียนอาเซียนแล้วว่าคู่แข่งตรงกับใครบ้าง แล้วเราจะต้องปรับเรื่องของการผลิตอย่างไรบ้างให้เหมาะสม จุดอ่อนของเราคืออะไรครับ เราทำการค้าจริงครับ แต่การบริหารของเราไม่ใช่เชิงธุรกิจ เป็นเหมือนกับแค่ทำมาขายไป ซึ่งถามว่าตรงนี้มันเป็นความผันผวน เป็นความไม่แน่นอนในอุตสาหกรรม เป็นการทำการค้าที่ไร้การจัดการอยู่ เพราะว่าวันนี้ตลาดเราไม่ใช่ตลาดทุเรียนพันล้านหมื่นล้านแล้วมันพอมันโตแสนล้านเนี่ย มันใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีการจัดการเข้ามา เพื่อจัดการให้ตลาดกับการผลิตนี่มีความสัมพันธ์กัน เพราะเมื่อไหร่ที่ผลผลิตมันล้นตลาดแน่นอนผลกระทบก็ย้อนกลับมาที่เกษตรกรโดยตรง นั่นทำให้เราจะต้องมีการยกระดับอุตสาหกรรมของทุเรียนไทย มีการจัดการที่ชัดเจนขึ้น มีการพัฒนาในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต ทั้งเรื่องของคุณภาพเองก็ดี เรื่องของต้นทุนเองก็ดี จนไปถึงการขนส่งเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมในอนาคต วันนี้โอกาสมาแล้วนะ และเป็นโอกาสสุดท้ายด้วย เพราะว่าหมดจากทุเรียนหลายส่วนผมเชื่อว่าไม่มีที่ไป ปลูกอะไรต่อล่ะ ที่มีอนาคตแบบนี้มันไม่มีแล้วแล้วทำไมเราถึงไม่รักษาโอกาสรักษาคุณภาพ สวัสดีครับ ผมวุฒิชัย คุณเจตครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมทุเรียนไทยครับ แล้วก็เป็นเจ้าของสวนสุขเกษมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ บทบาทหลักๆของสมาคมทุเรียนไทยครับ แล้วก็เป็นองค์กรหนึ่งครับ ซึ่งจัดตั้งมาเพื่อดูภาพรวมของอุตสาหกรรมทุเรียนไทยครับ ทั้งในเรื่องของอุปสรรคที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเองก็ดี แล้วก็โอกาสที่เกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงแนวทางในการพัฒนาด้วยครับ อย่างในอดีตเนี่ยที่เราจัดตั้งมาเมื่อสองปีเนี่ยเรามีการขับเคลื่อนในเรื่องของโควิดที่ติดไปกับทุเรียน รวมถึงการขนส่ง ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เมื่อช่วงสองปีที่ผ่านมาครับ แต่ในอนาคตเนี่ยก็ต้องมาดูในเรื่องของการค้าการแข่งขันหลังโควิดแล้วว่าตลาดหลังโควิดเนี่ยเรามีคู่แข่งใหม่ๆเกิดขึ้น นั่นทำให้เราจะต้องมีการยกระดับอุตสาหกรรมของทุเรียนไทย มีการจัดการที่ชัดเจนขึ้น มีการพัฒนาในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต ทั้งเรื่องของคุณภาพเองก็ดี เรื่องของต้นทุนเองก็ดี จนไปถึงการขนส่งเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมในอนาคตครับ ในด้านการผลิตเองนะครับ ในมุมของภาพของสวนทุเรียนทั่วไปตอนนี้เราก็เน้นในเรื่องของการจัดการคุณภาพครับ เพื่อให้แข่งขันได้ในอนาคต เพราะว่าคุณภาพเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมทุเรียนไทย ถ้าคุณภาพของทุเรียนเนี่ยไม่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยเราก็จะไม่สามารถแข่งขันได้ในตลาดจีน วันนี้ทุเรียนเราเนี่ยมันถามว่าก็ยังไม่ได้ดีจริงมันเป็นทุเรียนที่ดีๆเสียๆอยู่ในตลาด บางช่วงก็มีทุเรียนด้อยคุณภาพเข้าสู่ตลาด ทั้งอ่อนเองก็ดี ทั้งทุเรียนห้าว ทุเรียนบ่มไม่สุก พวกนี้เออแล้วทุเรียนที่เป็นไต ซึ่งสุดท้ายก็คือมันไม่ใช่ทุเรียนอร่อยที่ลูกค้าอยากจะทาน อยากจะซื้อซ้ำหรือซื้อไปบอกต่อ ทุเรียนที่เรากล้าถือไปฝากคนที่เราให้ความสำคัญถือไปฝากผู้ใหญ่วันนั้นน่ะถ้าทุเรียนเราถึงจุดนั้นได้มีอนาคตแต่ถ้าวันนี้ยังไม่กล้ารับประกันลูกตัวเองเลยว่าทุเรียนลูกนี้อร่อย อนาคตก็ไม่แน่นอนละ ประเด็นของคุณภาพวันนี้เราคงไม่ได้คุยกันแค่ผลสวยผลแก่แล้วแต่มันจะต้องมองถึงคุณภาพของเนื้อในที่เป็นรสชาติที่ผู้บริโภคเราต้องการ ก็คงต้องบอกว่ายากครับเพราะว่าเอาง่ายๆแค่ปัญหาทุเรียนอ่อนแก่เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่มันเป็นปัญหาที่สะสมมานานเนี่ยร่วมสามสิบปีได้ที่เราเห็นทุเรียนอ่อนแก่อยู่ในตลาดแล้วก็เห็นสภาพความผันผวนของตลาดเนี่ยจากทุเรียนอ่อนแก่การที่จะแก้วันนี้คงต้องอาศัยเรื่องของความเข้าใจร่วมกัน แล้วก็ความตระหนักรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมว่าถ้าปัญหานี้ยังอยู่นะพรุ่งนี้ทุเรียนไทยอาจจะไม่มีที่ยืนก็ได้ คู่แข่งหลายประเทศของเราเองเนี่ยอย่างเวียดนามเองก็ดีซึ่งถือเป็นคู่แข่งใหญ่วันนี้ก็ยังอยู่ใน position เดียวกับเราแหละครับเพราะว่าเขาก็ยังมีทุเรียนที่ดีๆเสียอยู่ในตลาดยังไม่ได้ดีไปทั้งหมดแต่ถามว่าเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวพัฒนาในเรื่องคุณภาพก็อยู่ที่ว่าวันนี้ใครจะทำจุดนี้ได้ดีกว่ากันในอนาคต มันขึ้นอยู่กับเราเองมากกว่าความน่ากลัวนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยพัฒนาได้แค่ไหนเพราะถามว่าตอนนี้เขาเคียงกับเราก็เหมือนกันแหละดีๆเสียทุกคนปลูกผลิตได้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเราแข่งกันว่าวันนี้ใครจะรักษาคุณภาพได้ดีกว่ากันประสิทธิภาพการผลิตได้สูงกว่ากันในเรื่องของต้นทุนการผลิตเองก็ดีด้วย ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ละสำหรับไทยเราเองเพราะว่าวันนี้ไทยเราไม่ใช่หนึ่งเดียวที่สามารถส่งทุเรียนเข้าจีนได้วันนี้มีหลายประเทศที่พร้อมจะทำทุเรียนส่งเข้าตลาดจีนเนื่องจากตลาดมันเติบโตขึ้นทุกวันก็เป็นที่สนใจของหลายประเทศนะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นเองแล้วว่าเวียดนามซึ่งเป็นน้องใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเพิ่งได้รับสิทธิ์เนี่ยก็มีฤดูกาลค่อนข้างตรงกับภาคใต้ตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องวางแผนในเรื่องของการผลิตการตลาดนอกจากที่มองในภาพรวมแค่ประเทศไทยแล้ววันนี้เราต้องมองไปภาพของทุเรียนอาเซียนแล้วว่าในแต่ละช่วงที่ตลาดต้องการเนี่ยเรามีคู่แข่งตรงกับใครบ้างแล้วเราจะต้องปรับเรื่องของการผลิตอย่างไรบ้างให้เหมาะสมในอนาคต ทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมตัวนี้ต้องมีส่วนร่วมในการสร้างคุณภาพสินค้าไม่อยู่ที่ใครคนหนึ่งวันนี้ถ้าเรามัวแต่มาโทษว่าทุเรียนด้อยคุณภาพอยู่ที่ใครวันนี้เราแก้ไขไม่ได้แต่ถามว่าพรุ่งนี้เราจะทำไงให้ดีเนี่ยมันมีโอกาสว่าแต่ละคนจะช่วยตรงไหนได้บ้างล่ะสวนทำทุเรียนดีมาก็ต้องรวมกันเป็นกลุ่มเพื่อพัฒนาให้เป็นกลุ่มก้อนมีพลังมากขึ้นดีชัดเจนขึ้นครับเพราะว่าดีสวนเดียววันนี้เราบอกได้เลยดีไม่พอเพราะว่าถ้าดีสวนเดียวแล้วสวนอื่นไม่ดีล่ะมันก็เป็นปลาเน่าอยู่ในเข่งครับเขาเหมารวมว่าเข่งนั้นน่ะทุเรียนเสียมันก็คล้ายๆกับเคสที่เกิดกับหนอนเจาะเมล็ดที่ยะลาครับเรามีหมอนหนามเขียวที่เบตงแต่แล้วยังไงครับเราดีอยู่สวนเดียวมันดีไม่พอที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ค้าให้กับผู้บริโภคว่าซื้อไปเนี่ยไม่เจอหนอนนะเพราะเจอหนอนเนี่ยมันกลายเป็นว่าซื้อไปร้อยกินได้ครึ่ง กินได้แค่ห้าสิบบาทเองกลายเป็นว่าทุเรียนลูกนั้นอะราคาสองร้อยนะต่อกิโลมันแพงขึ้นไปอีกใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องรวมกันเพื่อให้มันดีชัดแล้วว่าทุเรียนเราเนี่ยดีจริงๆนะเพื่อสกรีนคนที่ไม่ดีออก กลับมาก็คือไปที่ลงต่อลงเนี่ยเก็บเกี่ยวดีแพ็กเกจดีใช่ไหมครับขนส่งชิปปิ้งดูแลดีจนถึงปลายทางผู้บริโภคสุดท้ายเนี่ยเราจะมีทุเรียนดี ที่ไปแข่งขันปลายทางได้นั่นคือเป้าหมายที่เรามองไว้อยู่ดีตั้งแต่ต้นทางปลายทางจนไปถึงมือผู้บริโภคสุดท้ายเนี่ยเขาได้ทานทุเรียนที่อร่อย ถ้า มองในภาพรวมเนี่ยหนึ่งเราเป็นแบรนด์ loyalty สำหรับในตลาดจีนนี่คือจุดแข็งของเราครับเพราะว่าวันนี้ถึงมีคู่แข่งใหม่เข้าไปเนี่ยแต่คนจีนเองเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับทุเรียนไทยเป็นอันดับแรกจากที่เราเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่เคยส่งทุเรียนได้มาหลายสิบปีจุดแข็งข้อที่สองก็คือความเป็นมืออาชีพของการทำทุเรียนเพราะเราทำเป็นเชิงการค้าซึ่งต่างจากประเทศอื่นซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลังบ้านยังไม่ใช่เป็นเชิงการค้าเป็นแค่การผลิตกินภายในประเทศเท่านั้นแต่เรามีประสบการณ์ในการผลิตเชิงการค้ามาเนี่ยหลายสิบปีแล้ว เราไม่ได้ทำแบบอุตสาหกรรมเราไม่ได้ทำเชิงธุรกิจเราทำการค้าจริงครับแต่การบริหารของเราไม่ใช่เชิงธุรกิจเป็นเหมือนก็แค่ทำมาขายไปปลูกมาก็ขายตลาดธรรมดาทั่วไปซึ่งถามว่าตรงนี้มันเป็นความผันผวนเป็นความไม่แน่นอนในอุตสาหกรรมเป็นการทำการค้าที่ไร้การจัดการอยู่ซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ควรเร่งพัฒนาในอนาคตเพราะว่าวันนี้ตลาดเราไม่ใช่ตลาดทุเรียนพันล้านหมื่นล้านแล้วมันพอมันโตแสนล้านเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีการจัดการเข้ามา support แล้วว่าพรุ่งนี้ใครจะออกบ้างเพื่ออะไรครับเพื่อจะการให้ตลาดกับการผลิตที่มีความสัมพันธ์กันเพราะเมื่อไหร่ที่ผลผลิตมันล้นตลาดแน่นอนผลกระทบก็ย้อนกลับมาที่เกษตรกรโดยตรงเพราะฉะนั้นจำเป็นมากจะต้องมีเรื่องของการวางแผนการผลิตล่วงหน้าให้สัมพันธ์กับการทำตลาดในอนาคต แต่ถ้าเราแก้เรื่องนี้ได้เราจะทำให้มีทิศทางในการขับเคลื่อนชัดเจนขึ้นพอเรามีข้อมูลหมดปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า ผลิตเป็นยังไงบ้างสอดคล้องกับการตลาดไหมและควรจะปรับตัวยังไง หรือวันนี้เรามีต้นทุนแบบไหนแข่งขันได้หรือเปล่าสามสิบบาทนี้จะสู้กับเวียดนามสิบบาทได้ไหมถ้าไม่ได้แล้วเราควรจะแก้ไขเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่มีปัญหาเรื่องโรคเองก็ดีเรื่องแมลงเองก็ดีที่ทำให้ผลผลิตเราเนี่ยได้ไม่เต็มที่หรือแม้กระทั่งสภาพอากาศที่แปรปรวนเนี่ยแล้วเราปรับตัวไม่ทันมันเป็นปัญหาที่ทำให้ต้นทุนผลิตเราสูงขึ้นนั่นก็เป็นจุดอ่อนใหญ่ในอนาคตครับว่าถ้าใครต้นทุนยังสูงอยู่เนี่ยก็จะแข่งขันยาก เราเริ่มก็คือทำภาพรวมของอุตสาหกรรมให้เห็นก่อนว่าวันนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วพรุ่งนี้เราจะไปยังไงเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในอุตสาหกรรมครับเพราะว่าถ้าวันนี้ทุกคนมองแต่เรื่องเฉพาะตนไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจนต่างคนก็ต่างทำในในจุดของตนส่วนก็ต่างมุ่งแค่เรื่องของการผลิตตัวลงเองก็เรื่องของมุ่งไปเรื่องของการค้าซึ่งถามว่าต่างคนต่างทำวันนี้เราไปไหนได้ไม่ไกลละในขณะที่คู่แข่งเนี่ยเขาจับกันเป็นแพ็กเกจเป็นอุตสาหกรรมเป็นทีมแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของการแข่งขันเนี่ยถ้าเรายังต่างคนต่างทำวันนี้เราก็จะไปต่อยาก ในปัจจุบันเนี่ยทุเรียนไม่ได้ปลูกแค่ตะวันออกกับภาคใต้แล้วมันเป็นกลายเป็นทุเรียนทั่วไทยซึ่งเต็มไปด้วย ผู้ปลูกหน้าใหม่ ซึ่งจุดอ่อนของเขาก็คืออะไรครับองค์ความรู้ในการผลิตเนี่ยแหละที่ทำให้ได้ผลผลิตไม่มีคุณภาพผลิตแล้วต้นทุนสูงซึ่งถามว่าวันนี้สิ่งที่อยากจะฝากถึงมือใหม่ก็คือการเรียน ถ้าเรียนผิดคุณก็จะได้วิธีการทำที่ผิดๆไปประสิทธิภาพคุณก็ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นถามว่าเริ่มแรกของการทำทุเรียนเองเนี่ยหรือการผลิตพืชเองก็คือการใส่ใจให้กับพืชนะครับว่าวันนี้เรารู้จักทุเรียนดีแค่ไหนเพื่อที่จะผลิตให้ได้ทุเรียนคุณภาพแล้วก็มีต้นทุนต่ำเพียงพอที่จะแข่งขันได้ในอนาคต เพราะว่าวันนี้หลายสวนสวนใหม่ๆก็คือพยายามอะไรครับพยายามจะหาสูตรสำเร็จซึ่งมันไม่ใช่เลยสำหรับคนทำทุเรียนเพราะว่าสูตรสำเร็จในการผลิตทุเรียนเองเนี่ยมันก็คือความเข้าใจครับว่าทุเรียนในรอบปีเนี่ยเติบโตยังไง ปกติดีคืออะไรถ้าอ่านไม่ออกตรงนี้ก็ยากแล้วที่จะแก้ไขว่าถ้าทุเรียนเราไม่ปกติเพราะอะไรล่ะเพราะปุ๋ยเพราะยาหรือเพราะสภาพอากาศแล้วเราควรจะใช้เครื่องมือตัวไหนเข้าไปปรับแก้ สูตรสำเร็จนั้นคือองค์ความรู้องค์ความรู้เชิงระบบที่ครบถ้วนแล้วนั่นแหละคือสูตรสำเร็จจริงซึ่งปรับตามอะไรครับปรับตามปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่สูตรตายตัวที่ทำเหมือนกันทุกปีอากาศเปลี่ยนวิธีทำเปลี่ยนหมดทุกอย่างคนที่เข้าใจจะปรับตัวทันกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น หลังจากเรื่องของคุณภาพแล้วเนี่ยต้นทุนก็จะเป็นปัจจัยที่สองและที่เราจะต้องปรับตัวถามว่าวันนี้ต้นทุนหลักๆเราหมดไปเรื่องอะไรบ้างหมดไปเรื่องกับการใช้สารเคมีเกษตรก็ดีหมดไปเรื่องของแรงงานเองก็ดียังไม่นับถึงเรื่องต้นทุนน้ำในบางพื้นที่ที่มีการขาดแคลนนะฮะหลายส่วนเนี่ยมีต้นทุนอาจจะสามสิบบาทโดยเฉลี่ยหรือห้าสิบบาทเลยเพราะอะไรเพราะว่าเสียหายไปกับโรคแมลงเองก็ดีไปกับสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้ออกดอกติดผลไม่สม่ำเสมอผลผลิตเนี่ยก็ต่ำกว่าเกณฑ์ที่วางเป้าอย่างที่เรามองไว้คือสี่ตันต่อไร่มันก็เป็นความท้าทายว่าเราจะพัฒนารูปแบบสวนยังไงล่ะให้มีประสิทธิภาพได้สี่ตันต่อไร่แล้วต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่งซึ่งถามว่าถ้าต้นทุนเราผลผลิตเราได้สี่ตันเนี่ยต้นทุนเราอาจจะอยู่แค่สิบกว่าบาทมันก็กลับไปว่าวันนี้ พื้นฐานการจัดการของการทำทุเรียนวันนี้ของเราเนี่ยดีแค่ไหนแล้วตรงไหนบ้างล่ะที่เป็นจุดอ่อนอย่างในแป้งของเราเองปัจจุบันเนี่ยครับที่สวน เราก็มีทั้งโรคทั้งแมลงค่อนข้างมากมันก็เป็นโจทย์ในอนาคตว่าเราจะมีการปรับยังไงบ้างเพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเรื่องของสภาพอากาศเองก็ดีเรื่องของโรคแมลงก็ดีเนี่ยเราจะมีการจัดการต้นยังไงบ้างให้มันเป็นโรคได้น้อยอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความท้าทายเหมือนกันเพราะว่าต้นรากเน่าโคนเน่าเนี่ยถือเป็นปัญหาหลักสำหรับคนทำทุเรียนเป็นปัญหาใหญ่เลยครับเพราะว่าหลังจากที่พอต้นเริ่มแปลงนี้เริ่มมีโรคเนี่ยผลผลิตที่ควรทำได้อย่างสี่ตันต่อไร่เนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนทำให้ต้นทุนเราเนี่ยกลับสูงกลับเป็นเท่าตัวอย่างโรคเราเองก็จะมองในเรื่องที่ว่าการจัดการโรคในแปลงทำให้ดีขึ้นได้ไหมทำยังไงให้ทรงให้ต้นของเรามีสุขภาพดีขึ้น โรคเกิดได้ยากขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของโปรแกรมการ control โรคและแมลง ซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจเหมือนกันว่าโรคกับแมลงนี่มันมาตอนไหนล่ะ แล้วควรจะเฝ้าระวังยังไง แล้วเลือกเครื่องมือแบบไหนเพื่อจะควบคุมโรคแมลงได้ทัน เกิดความเสียหายน้อยที่สุด การปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะทุเรียนถิ่นใหม่ ซึ่งไม่ใช่พื้นที่ที่เหมาะกับการผลิตทุเรียน อันนี้ถือเป็นโจทย์ท้าทายครับสำหรับการทำทุเรียนในถิ่นใหม่ว่าจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง หรือแม้กระทั่งภาคตะวันออกเราเองก็ดีอย่างเงี้ยซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่เคยเหมาะสม แต่พออากาศแปรปรวนปุ๊บมันไม่เหมาะแล้ว นั่นก็ทำให้เราต้องปรับอะไรครับ ปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของต้น เพื่อให้ผลผลิตเนี่ยยังคงอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีอยู่ มันเป็นโจทย์ของทุกพื้นที่เลย เป็นความท้าทายว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีแรงงานหรือแรงงานหายากล่ะ เอ่อ เราจะมีรูปแบบของสวนยังไงบ้าง เพื่อให้ดูแลผลผลิตได้ตามที่วางเป้าไว้ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็มองคล้ายๆกับหลายประเทศที่เขาเคยเกิดปัญหาแล้ว อย่างยุโรปตะวันออกก็ดี ออสเตรเลียเองก็ดี ใช่ไหม อิสราเอลเองก็ดีเนี่ย หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นไต้หวัน ก็เป็นประเทศที่ถือว่าใช้แรงงานน้อยและใช้เครื่องจักรใช้เครื่องมือค่อนข้างมากขึ้น มันก็เป็นเรื่องของการวางแผนวางระบบให้เหมาะกับสภาพแปลงกับข้อจำกัดของเครื่องมือในอนาคตว่าถ้าแรงงานไม่มีปุ๊บเราจะลดแรงงานยังไงได้บ้างในสวนทุเรียนเองนะครับ หลักๆตอนนี้ที่เราเน้นก็เป็นเรื่องของการฉีดพ่นสารเคมี เพราะว่าเป็นเป็นงานหลักที่ค่อนข้างใช้แรงงานค่อนข้างมาก การตัดหญ้าอ่าวันนี้เราก็มีรถตัดหญ้าแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นงานโยงงานแต่งพวกนี้เป็นเรื่องของการจัดการทรงพุ่มแล้วว่าอนาคตเนี่ยเราลดคนโยงได้ไหมหรือทำให้เก็บเกี่ยวได้ง่ายขึ้น แต่งลูกได้ง่ายขึ้น ภาพสุดท้ายที่เราเห็นอะไรครับ มันก็คล้ายๆกับวันนี้สภาพแปลงเราอาจจะเหมือนกับทางยุโรปตะวันออกก็ได้ เหมือนกับแปลงองุ่นหรือว่าแปลงสาลี่ ซึ่งมันไม่ใช่ทรงพุ่มธรรมชาติแล้วมันถูก modify ให้เครื่องมือตัดแต่งกิ่งได้ง่ายก่อน แล้วก็ฉีดพ่นยาได้ง่าย เก็บเกี่ยวได้ง่าย เพราะสุดท้ายถ้าเครื่องมือทำไม่ได้ใช่ไหมครับ เราคงได้แต่มองอย่างวันนี้เองเนี่ยที่สวนแรงงานกัมพูชากลับบ้านไปสองอาทิตย์ ถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรเนี่ย เราก็ปรับตัวไม่ทัน อย่างที่นี่วันนี้เราพร้อมที่เอาโดรนเข้ามาช่วยในการฉีดพ่นและก็ลดการระบาดของโรคแมลงได้ รวมทั้งการเติมความสมบูรณ์การฉีดฮอร์โมนธาตุอาหารในช่วงที่วิกฤตเนี่ยแดดไม่มีปุ๊บเราสามารถเติมอาหารเข้าไปได้เลย เมื่อ ห้า ปีที่แล้วโดรนเองก็ยังไม่ได้เหมาะสมในเรื่องของขนาดเองก็ดีในเรื่องของ performance ของลำหรือ solution ในการใช้งานก็ไม่ได้ง่าย แต่วันนี้พอด้วยขนาดลำที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็รูปแบบของการบินมันง่ายขึ้น มันก็ทำให้ความเป็นไปได้ในการบินในการฉีดพ่นเนี่ยมันชัดเจนขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยการใช้เครื่องมือเนี่ยก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในงานเป็นหลักครับว่าต้องออกแบบทรงพุ่มให้มันเหมาะกับข้อจำกัดของเครื่องมืออย่างโดรนเองก็ดีหรือ Airbus เองก็ดีเนี่ยมันไม่ได้พ่นหรือฉีดยามีประสิทธิภาพได้ใน ทุกแปลงหรือทุกขนาดทรงพุ่มมันก็จะมีข้อจำกัดว่าอย่างโดรนหรือ Airbus เนี่ยอาจจะทำงานได้ดีในต้นที่สูงไม่เกินห้าหรือหกเมตรเพราะฉะนั้นโจทย์ของการควบคุมทรงพุ่มก็จะเป็นโจทย์ใหญ่แล้วว่าเราจะควบคุมทรงพุ่มยังไงล่ะให้อย่างโดรนเนี่ยทรงพุ่มต้องไม่สูงใหญ่แล้วก็ทรงพุ่มต้องไม่หนาแน่นทึบจนเกินไปเพราะว่าถ้าหนาแน่นทึบเกินไปลมก็ไม่สามารถเข้าทรงพุ่มได้ละอองยาก็ไม่สามารถเคลื่อนเข้าไปในทรงพุ่มได้ประสิทธิภาพการควบคุมแมลงก็ต่ำเพราะฉะนั้นถามว่าที่บอกใช้ไม่ได้ต้องถามว่าคนใช้มีความรู้ดีแค่ไหนก่อนเอออย่างที่นี่ถ้าถามว่าเชื้อราวันนี้เราจะเลือกเป็น Airbus ก่อนเพราะว่าเป็นระบบพ่นน้ำมากและเชื้อราอยู่ที่พื้นเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ระบาดอยู่ที่ยอดเพราะฉะนั้นการพ่นด้วย Airbus เนี่ยจะเหมาะสมกว่าโดรนเพราะว่าโดรนเป็นระบบน้ำน้อยอาจจะไม่เรียกละอองยาอาจจะไม่ครอบคลุมของการระบาดของเชื้อราแต่ขณะที่แมลงอย่างที่เขาทำลายใบเนี่ยตัวที่เหมาะสมวันนี้เราเชียร์เป็นโดรนละเพราะว่าใบอ่อนเองก็ดีอย่างแมลงเพลี้ยเนี่ยเป็นแมลงใบนอกที่ทำลายอยู่ใบนอกทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นการใช้โดรนเนี่ยซึ่งเป็นการพ่นลักษณะใบนอกเหมือนกันเนี่ยสามารถพ่นจากข้างบนลงมาข้างล่างจะมีความครอบคลุมความแม่นยำได้สูงกว่าเพราะฉะนั้นถามว่าเครื่องมือไหนดีสุดไม่มีครับมันมีแต่ว่าความเหมาะสม ในการทำงานที่แปลงที่นี่เราใช้แรงงาน หกถึงแปด คนใช้เวลาฉีดเนี่ยประมาณฉีดพ่นด้วยแรงงานคนประมาณสาม สามวัน โดยเฉลี่ยแต่เป็นโดรนนี่วันนี้เราเหลือแค่คนเดียวจบงานเร็วๆก็แค่วันกว่าๆมันทำให้เราสามารถจัดการงานได้ง่ายขึ้นทั้งในเรื่องของแรงงานเองก็ดีเรื่องของเวลาเองก็ดีซึ่งมีผลต่อการระบาดของโรคและแมลงถ้าคุณควบคุมทรงพุ่มได้การเก็บเกี่ยว ก็ง่ายเพราะเก็บเกี่ยวง่าย ทุเรียนคุณภาพ มันก็เป็นไปได้มากขึ้นเพราะคุณจะเลือกแก่ทุกสามวันก็ได้แทนที่คุณจะต้องมาตัดคราวเดียวเนี่ย แล้วได้คุณภาพบ้างไม่ได้คุณภาพบ้างเพราะฉะนั้นถามว่าระบบในอนาคตต้องออกแบบดีมากขึ้น ผลิตอย่างเดียวไม่พอครับเพราะว่าเราเป็นทุเรียนแสนล้านสำคัญวันนี้เราต้องมีการพัฒนาเรื่องของการจัดการข้อมูลเชิงระบบมากขึ้นแล้วเพราะว่าถ้าผลผลิตออกชนกันสุดท้ายเนี่ยราคาก็ไม่ได้ก็ต้องมีการจัดการตั้งแต่ในเรื่องของการวางแผนการผลิตเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในอนาคตด้วยว่าในแต่ละช่วงเนี่ยตลาดมีความต้องการแค่ไหนแล้วเรามีคู่แข่งผลิตมาแข่งขันกันอย่างไรบ้างเพราะอย่างวันนี้เราจะเห็นได้เลยครับว่าตลาดหลังโควิดเนี่ยเวียดนามเข้ามาเป็นคู่แข่งใหม่ที่น่ากลัวกระทบกับใครครับวันนี้กระทบกับทุเรียนภาคใต้ชัดเจนมากทำให้ภาคใต้เนี่ยจะต้องวางแผนเพิ่มขึ้นแล้วว่าไม่ใช่แค่มองทุเรียนในตะวันออกทุเรียนใต้แล้วแต่ต้องเป็นทุเรียนอาเซียนแล้วว่า supply วันนี้จะชนกันไหมแล้วเราจะต้องเลี่ยงไปผลิตตอนไหน หมอนทองเป็นสายพันธุ์ที่โดดเด่นในเรื่องของน้ำหนัก ผลผลิตต่อไร่ค่อนข้างสูงแล้วก็ความแปรปรวนในการผลิตค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นซึ่งสายพันธุ์ทางเลือกเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงในการผลิตค่อนข้างมากผลผลิตต่อไร่ต่ำกว่าตรงนี้ก็เลยเป็นจุดชี้กันว่าทำไมถึงว่าไม่ทำสายพันธุ์ทางเลือกล่ะเออทำไมถึงปลูกแต่หมอนกันก็เป็นสาเหตุหลักๆครับว่าหมอนเนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่มีความยืดหยุ่นสูงทั้งในแง่ของการตลาดเองก็ดีการผลิตก็ดี แต่ถามว่าในถ้าโจทย์ในอนาคตถ้าในแง่สายพันธุ์ใช่ไหมถ้าเล่ากัน ก็ในอนาคตเราก็คงต้องมีมีพันธุ์ทางเลือกในตลาดเพราะว่า ผลไม้เนี่ยมันเป็นแฟชั่นนะมันไม่ใช่อาหารหลักกินหมอนทุกวันก็เบื่อได้พอมาเลเสิร์ฟมูซังคิงไงตลาดก็ตื่นอยู่พักหนึ่งแต่ถามว่าพอกินสักพักหนึ่งเขาก็เบื่อแล้วตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นออชีแล้วซึ่งถามว่าไทยเราเองก็มีสายพันธุ์ทางเลือกที่พร้อมทำตลาดอยู่หลายตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมามองในแง่ของประสิทธิภาพ การผลิต แล้วก็การตลาดด้วยว่าคุ้มไหมในการลงทุน ทุเรียนไทยเราเองเนี่ยก็ยังถือว่ามีโอกาสและก็มีอนาคตอีกมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนในอุตสาหกรรมทุเรียนไทยเราครับจะสร้างโอกาสนั้นได้มากแค่ไหนตั้งแต่ต้นทางเองก็ดีกลางทางเองก็ดี จนถึงปลายทางเราเราจะสร้างตลาดให้มันมีความต้องการมากขึ้นได้แค่ไหนก็เป็นความท้าทายของคนในอุตสาหกรรมของทุเรียนไทยเราครับ